ในช่วงชีวิตของคนเราครับในหลายๆคนอาจจะต้องจำใจออกจากบ้านเกิดหรือว่าออกจากถิ่นกำเนิดไปร่ำเรียนศึกษาต่อเพื่อสร้างอนาคตของตัวเอง และช่วงเวลาที่ว่านี้ครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนต้องเปลี่ยนสังคมไปเจอผู้คนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆบางทีก็ไปเจอสิ่งสวยงามหรือบางทีก็ไปเจอเรื่องราวร้ายๆจนถึงขั้นจะต้องจำไปตลอดชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีใครรู้หรอกครับคุณผู้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรกับอนาคตของเรา ในช่วงที่อยู่หอตอนที่ไปเรียนในกรุงเทพหลายคนอาจจะเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่ดีแต่สำหรับบางคนเขาก็อาจจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก ผมเกริ่นมาแบบนี้น่าจะพอรู้นะครับว่าเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาที่จากบ้านเกิดในภาคอีสานมาเรียนในกรุงเทพเรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณแก้ว คุณแก้วเธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งในมหาวิทยาลัยดังกลางเมือง เอ่ยชื่อตัวอักษรตัวแรกไปรู้จักแน่นอนครับ แต่ก็อย่างนั้นแหละครับผมของดบอกแล้วกันว่าคุณแก้วเรียนอยู่มหาวิทยาลัยไหน ซึ่งแน่นอนล่ะการอยู่หอในของมหาวิทยาลัยแบบนี้มันไม่มีทางได้อยู่คนเดียวหรอกครับบางที่เนี่ยก็จะมีอยู่สองคนหรือไม่ก็สี่คนต่อหนึ่งห้อง ซึ่งในเรื่องราวนี้ครับหอพักของคุณแก้วคุณแก้วอยู่กับรูมเมทคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณปลาง ถึงจะเรียกว่าคุณปลางแต่จริงๆแล้วคุณปลางเป็นพี่คุณแก้วนะครับ อายุเธอมากกว่าคุณแก้วสองปีแต่ว่าคุณปลางเธอมาเรียนปีหนึ่งใหม่เพราะว่าคุณปลางเธอ drop เรียนไปสองปีอายุมากกว่าคุณแก้วก็เลยเรียกเธอว่าพี่ปลาง คุณแก้วเธอเล่าให้ผมฟังครับเมื่อประมาณปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกหอพักที่เธออยู่มันมีกฎของหอพักในตอนนั้น ในช่วงนั้นนะครับหอพักมีกฎว่าตอนกลางวันสามารถพาเพื่อนหรือคนนอกหอพักขึ้นไปที่หอพักได้แต่ก็ต้องเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ห้ามผู้ชายหรือว่านักศึกษาผู้ชายขึ้นไปหอพักหญิงเด็ดขาดทั้งนี้ก็เพื่อความส่วนตัวของผู้ร่วมหอพักด้วย ตอนนี้คุณแก้วเธอบอกไม่รู้ว่ากฎนี้เปลี่ยนไปหรือยังนะครับ ซึ่งในช่วงกลางวันที่ไม่มีเรียนเนี่ยคุณปลางที่เป็นรูมเมทของคุณแก้วเขาก็จะพาเพื่อนขึ้นมากินอะไรหรือมาทำอะไรกินที่ห้องคุณปลางเนี่ยเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะอัธยาศัยดีนะคุณผู้ฟังมีเพื่อนเยอะแล้วก็มีเพื่อนรักเยอะด้วยมีเพื่อนต่างคณะเยอะเหมือนกันเวลามาที่ห้องเนี่ยก็มากันเต็มห้องเลยคุณปลางเธอก็เลยพาคุณแก้วให้รู้จักกับเพื่อนคนอื่นๆของเธอไปด้วย ซึ่งกิจวัตรประจำวันของคุณแก้วกับคุณปลางตอนที่ไม่มีเรียนก็แบบนี้แหละครับนัดเพื่อนมาติวหนังสือหรือไม่ก็ทำอะไรกินกันที่หอพัก จนกระทั่งทั้งสองคนเรียนไปได้ประมาณครึ่งเทอมคุณปลางก็เหมือนว่าเธอจะเริ่มมีแฟนเพราะว่าปกติแล้วคุณปลางเธอก็เป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วครับคุณผู้ฟัง และจนแล้วจนรอดไม่นานนัก คุณปรางเธอก็มีแฟนจนได้ ซึ่งแฟนคนนี้เนี่ยเป็นแฟนคนแรกในชีวิตคุณปรางเลยนะครับ โดยที่หลังจากคุณปรางคบแฟนคนนี้ไปได้เทอมหนึ่ง จากที่ปกติวันหยุดจะมีเพื่อนมาเต็มห้องพักไปหมด คราวนี้คุณปรางก็เริ่มจะไม่เอาเพื่อนแล้วครับ พาแฟนขึ้นมาที่ห้องแทน แล้วก็มาบ่อยด้วยนะ ซึ่งหอพักมันก็มีกฎอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ ว่านักศึกษาชายห้ามขึ้นมาหอพักของนักศึกษาหญิง แต่มันก็เหมือนกับว่ามันไม่มีคนสนใจหรอกครับ เพราะว่านอกจากคุณปรางกับแฟนคุณปราง ห้องอื่นๆเขาก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น คือถึงจะชื่อหอพักหญิง คุณแก้วเธอก็จะเห็นนักเรียนชายอยู่บนหอพักเป็นประจำ บางทีก็ติวหนังสืออยู่ที่ด้านล่างของหอพักบ้าง บางทีก็ขึ้นมาหาแฟนบนหอพักบ้าง มันเหมือนกับว่ากฎมันไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ นักศึกษาที่พักที่นั่นเขาก็เลยไม่ทำตามกัน พอห้องนั้นทำห้องนี้ก็ทำตาม กฎมันก็เลยถูกละเลยออกไป ซึ่งทุกครั้งที่คุณปรางเขาพาแฟนขึ้นมาที่ห้อง คุณแก้วเธอก็ไม่อยากจะเป็นก้างขวางคอเพื่อนนะครับ ทุกครั้งเลย เวลาแฟนคุณปรางมา คุณแก้วก็จะหาเรื่องไปที่อื่นทุกครั้ง อ้างว่าไปหาคนนู้นไปหาคนนี้บ้าง ไปซื้อของไปอะไรต่อมีอะไร ปล่อยให้ทั้งสองคนได้มีเวลาอยู่ร่วมกัน จนกระทั่งเวลามันผ่านไปครับคุณผู้ฟัง คุณแก้วเธอบอกว่าเธอก็เริ่มสังเกตได้ ว่าจากที่คุณปรางกับแฟนสนิทกัน แล้วก็มาพบเจอกันบ่อยๆ พักหลังๆทั้งสองคนจะเริ่มมีปากเสียงกัน เริ่มจะมีการเถียงกันทะเลาะกันเพราะการหึงหวงอยู่บ่อยครั้ง และทุกครั้งก็จะเป็นเรื่องเดิมๆ คือแฟนของคุณปรางจะแอบไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นคุณผู้ฟัง แอบคบซ้อนเป็นรุ่นพี่บ้างรุ่นน้องบ้าง ทั้งสองคนก็เลยระหองระแหงเรื่อยมา โดยที่พอคุณแก้วกลับมาที่ห้องทีไร เธอก็จะเห็นคุณปรางนั่งร้องไห้บ้าง นั่งอยู่ที่มุมห้อง มุมประจำของคุณปรางนั่นแหละ ซึ่งไอ้มุมที่ว่านี้มันเป็นมุมที่ติดอยู่กับหน้าต่างครับ โดยที่ชั้นของห้องคุณแก้วเนี่ยก็คือชั้นหก ด้านล่างมันเป็นสวนหย่อมขนาดเล็ก ทุกครั้งที่คุณปรางนั่งร้องไห้ เธอก็มักจะไปนั่งอยู่ที่มุมที่ว่านี้ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ทั้งคุณปรางแล้วก็แฟนก็พาออกไปด้านนอกกันตอนกลางคืน โดยที่แฟนของคุณปรางก็เป็นคนมารับที่หอพัก ซึ่งคุณแก้วเองก็ไม่ได้ถามหรอกนะครับว่าไปไหน จนกระทั่งเวลามันผ่านไป จากสามทุ่มเป็นสี่ทุ่มเป็นห้าทุ่มเป็นเที่ยงคืน จนกระทั่งคุณแก้วเธอนอนหลับไปแล้วครับคุณผู้ฟัง แต่ในขณะที่คุณแก้วเธอนอนหลับ มันก็เหมือนกับว่าคุณปางเธอจะทะเลาะกับแฟนเหมือนในทุกๆวัน เพราะว่าคุณแก้วได้ยินเสียงคุณปางโทรศัพท์แล้วก็คุยกับแฟนทะเลาะกันเสียงดังลั่นตั้งแต่โถงทางเดิน ซึ่งจนท้ายที่สุด คุณแก้วเธอก็มารู้หลังจากที่คุณปางเปิดประตูห้องเข้ามา คุณแก้วเธอรู้ว่าคุณปรางเลิกกับแฟนคนนี้แล้ว ซึ่งไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือตามเนื้อตัวของคุณปรางมีแต่รอยช้ำเต็มไปหมด เหมือนกับว่าเธอถูกทำร้ายมา ซึ่งหลังจากที่คุณปรางกลับมาถึงห้อง ตัวเธอก็มาปรับทุกข์กับคุณแก้วชุดใหญ่ เหมือนกับว่าเธอบอกทุกอย่างที่เธออัดอั้นตันใจให้คุณแก้วฟัง ในวันนั้นเนี่ยสงสัยมันจะหนักจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณปรางเธอพูดทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่ว่าคุณแก้วจะปลอบใจยังไง หรือว่าพูดอะไรต่างๆนานา คุณแก้วเธอก็คิดว่าคำพูดของคุณปรางเธอดูแปลกๆ คุณปรางเธอพูดเหมือนกับว่าเธอไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ซึ่งไอเหตุการณ์ที่คุณปรางเธอตัดพ้อแบบนี้ คุณแก้วเธอก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ตัวเธอก็เลยทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดเลยครับว่าคำพูดของคุณปรางมันจะเป็นลางบอกเหตุ เพราะว่าคำพูดสุดท้ายที่คุณปรางเธอพูดกับคุณแก้วก็คือ แก้ว พี่ไปก่อนนะ แค่นั้นเลยครับ หลังจากที่คุณปรางเธอพูดคำนี้ออกมา คุณปรางเธอก็ลุกขึ้น ทีแรกคุณแก้วเธอก็คิดนะครับ ว่าคุณปรางเธอน่าจะเดินลงไปที่ชั้นล่างของหอพัก น่าจะเดินไปปรับทุกข์ หรือไม่ก็ลงไปเคลียร์กับแฟนให้รู้เรื่อง ซึ่งคุณปรางเธอก็ลงจากหอพักจริงๆ แต่ว่าเธอไม่ได้ลงทางประตู เพราะว่าเธอลุกขึ้น แล้วก็พุ่งตัวลงไปจากหน้าต่าง ต่อหน้าต่อตาคุณแก้ว คุณแก้วเห็นกับตาว่าคุณปรางทิ้งร่างของตัวเองลงมาจากหอพัก ตอนที่คุณแก้วเห็นภาพคุณปรางทิ้งตัวลงมาจากหน้าต่าง ตัวเธอก็ทำอะไรไม่ถูกเลย ขาสั่นไม่มีแรงจะลุกขึ้นไปเกาะหน้าต่างดูเลยด้วยซ้ำ ซึ่งไม่กี่วินาทีหลังการตัดสินใจของคุณปราง มันก็มีเสียงของหนักๆหล่นกระทบพื้นดังลั่น แล้วก็ตามมาด้วยเสียงกรี๊ดของคนที่อยู่ชั้นล่างของหอพัก และหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งรถกู้ภัย ทั้งรถตำรวจ รถอะไรต่อมีอะไรก็มากันเต็มหอพักไปหมด จากเหตุการณ์ที่คุณแก้วเจอครับ ตัวเธอก็ช็อกแล้วก็กลัวมาก ทำอะไรไม่ถูก จนกระทั่งตำรวจขึ้นมาเชิญตัวถึงบนห้อง พอไปถึงสอนอ เธอก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ เหมือนกับว่ามันช็อกจนทำอะไรไม่ถูก แล้วก็งงสับสนไปหมด และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ฟัง กว่าคุณแก้วเธอจะได้ไปงานของคุณปราง ก็ไปวันฌาปนกิจเลยทีเดียว เพราะว่าตัวเธอต้องอยู่แสดงความบริสุทธิ์ใจ และก็ต้องอยู่ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจจนถึงที่สุดก่อน กว่าเธอจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ถึงจะบอกว่าปกติ มันก็ปกติไม่เหมือนเดิมครับคุณผู้ฟัง พูดไม่ได้เต็มปาก เพราะว่าหลังจากนั้น วิญญาณของคุณปรางเธอก็เหมือนกับว่าเธอยังไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ที่ห้องพักห้องนี้ ห้องที่เธอจากไป เพราะว่าหลังจากคืนที่สี่ หลังจากที่เผาศพคุณปรางไป ตัวคุณแก้วเองก็มาเห็นวิญญาณของคุณปรางเป็นครั้งแรก ในคืนวันนั้นครับ คุณแก้วเธอเล่าให้ฟังว่ามันเป็นคืนที่ฝนตก ในช่วงก่อนฝนตกที่ห้องพักของเธอเธอเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ พอฝนตกลงมาหาใหญ่ เธอก็เลยต้องรีบวิ่งไปปิดประตูหน้าต่าง ซึ่งในวันที่ฝนตกลมแรงแบบนั้นครับคุณผู้ฟัง ไฟในห้องเนี่ยด้วยความที่มันเป็นหอพักเก่า ไฟมันก็ติดติดดับดับๆ เหมือนกับว่าหม้อแปลงของตึกมันไม่ค่อยจะชอบฝนเท่าไหร่นัก และไอ้เรื่องหลอนของการปรากฏตัวของวิญญาณคุณปรางมันก็เกิดขึ้นตอนที่คุณแก้วเธอวิ่งไปปิดหน้าต่าง ในจังหวะที่เธอปิด สายตาของคุณแก้วเธอมองลอดผ่านฝนไปที่ชั้นล่างของหอพัก ตรงพื้นที่ตรงนั้น พื้นที่ด้านล่าง ตรงที่ที่มันไม่ควรจะมีอะไรอยู่ แต่ท่ามกลางพื้นที่ชุ่มไปด้วยสายฝน คุณแก้วเธอเห็นว่ามันมีร่างของใครสักคนกำลังนอนอยู่ที่พื้น ร่างร่างนั้นนอนลงอยู่ที่พื้นคอนกรีตชั้นล่างของหอพัก โดยที่มีโลหิตสีแดงไหลนองเต็มพื้นไปหมด ไหลปะปนกับน้ำฝน ซึ่งไอการที่คุณแก้วเธอเห็นมันเป็นการเห็นแค่ชั่วพริบตาเท่านั้น คือมันแวบเดียวคุณผู้ฟัง แวบเดียวที่เธอมองลงไปที่ชั้นล่าง แต่ถึงจะเห็นแค่แวบเดียว ตัวคุณแก้วเธอก็มั่นใจว่าสิ่งที่เธอเห็นนั่นไม่ใช่ใครครับ นอกจากเป็นเงาหรือไม่ก็เป็นร่างของคุณปลาง รูมเมทของเธอที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป เพราะว่าลักษณะที่เห็นทั้งชุดที่เธอใส่ รูปร่าง รูปพรรณสันฐาน มันคือคุณปลางครับคุณผู้ฟัง คุณแก้วเธอจำได้ดี และในใจคุณแก้วเธอถึงจะกลัวแสนกลัว แต่เธอก็รู้ว่านั่นคือผี เมื่อกี้นี้เธอเห็นแล้วก็โดนผีหลอกแน่ๆ คุณแก้วเองเธอก็พยายามหลอกตัวเองนะครับว่ามันไม่มีอะไร เมื่อครู่ตัวเองแค่ตาฝาดเท่านั้น ได้แต่สะกดจิตตัวเองแบบนั้น แล้วก็ค่อยๆเดินกลับมานั่งที่เตียงตัวเอง พยายามคิดครับว่าตัวเองจะเอายังไงต่อดี จะย้ายหอออกเลยดีไหม และถ้าย้ายตอนนี้จะมีที่ไหนให้อยู่ได้ทันทีหรือเปล่า คือเธอเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง การย้ายหอคนเดียวในกรุงเทพที่ไม่ใช่หอพักของทางมหาลัย ทำแบบนั้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ในกระทันหันเลย เงินก็ไม่มี ย้ายฉุกละหุกกลางเทอมแบบนี้ มันก็คงไม่มีหอพักไหนว่างแน่นอน ซึ่งในขณะที่คุณแก้วเธอกำลังนั่งคิดอยู่คนเดียว ไฟในห้องพักมันก็ดับไป แต่โชคดีครับที่คุณแก้วเธอมีโทรศัพท์มือถือและโทรศัพท์ก็ยังพอมีแบตเตอรี่อยู่ เธอเปิดไฟแฟลชแล้วก็ส่องสว่างภายในห้องพัก และทันทีที่กดเปิดแฟลชในมือถือขึ้นมา แสงไฟแฟลชมันก็ส่องไปมุมมุมหนึ่ง มุมที่คุณปรางเธอชอบนั่งปรับทุกข์ตรงนั้น มุมข้างหน้าต่างที่มีสายฝนซึมเข้ามาจากเฟรมกระจก ซึ่งไอ้น้ำที่ไหลผ่านเฟรมกระจกนี้มันก็ไม่ใช่น้ำธรรมดา มันไม่ใช่น้ำใสๆที่เหมือนน้ำฝนทั่วไป เพราะว่าทันทีที่แสงแฟลชจากมือถือส่องไปกระทบที่ขอบกระจก คุณแก้วเธอเห็นว่าน้ำฝนที่ไหลออกมาจากขอบกระจก น้ำมันมีสีแดงคล้ายกับเลือด พอคุณแก้วเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจกลัว จนเธอขยับตัวถอยหลังไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเองไม่ทันตั้งตัว และทันทีที่คุณแก้วเธอถอยหลังอยู่บนเตียง หลังของเธอก็ไปชนกับอะไรบางอย่าง มันเหมือนกับว่าเธอถอยหลังไปชนเข้ากับร่างคนที่นั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมเตียง ซึ่งทันทีที่เธอรู้สึกตัวว่าเธอถอยหลังไปชนอะไรแปลกๆ เธอก็กรี๊ดลั่นแล้วก็กระโดดพรวดหัวทิ่มลงมาจากเตียงทันที แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ คุณแก้วเธอก็ใจกล้า รีบชะโงกหัวขึ้นมา แล้วก็ส่องไฟแฟลชไปที่มุมเตียงเมื่อกี้ มุมเตียงที่เธอถอยหลังไปชนกับอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนั้นมันก็ดันมีแต่ความว่างเปล่า คุณแก้วเธอบอกว่าที่มุมเตียงเมื่อกี้นี้มันเป็นมุมเตียงเก่าที่คุณปรางเธอนอน และถึงคุณแก้วเธอจะมองไม่เห็นอะไรแปลกๆที่อยู่บนเตียง แต่ที่เตียงมันก็มีรอยบุ๋มลงไป มันเหมือนกับว่ามันเป็นรอยที่มีของหนักๆมากดทับเอาไว้ มันเป็นรอยที่ฟูกมันยุบตัว ซึ่งไอ้รอยที่ว่านี้เนี่ยแหละครับ มันก็ชี้ให้เห็นได้ว่าตรงจุดนั้นจุดที่คุณแก้วเธอถอยหลังไปชน เมื่อกี้นี้มันต้องมีอะไรอยู่จริงๆแน่นอน ไม่งั้นมันไม่สามารถมีรอยแบบนี้เกิดขึ้นมาได้แน่ ซึ่งทันทีที่คุณแก้วได้เห็นแบบนั้นเธอก็คิดได้แล้วครับ ว่าห้องห้องนี้เนี่ย เธอไม่ได้อยู่ลำพังคนเดียวแน่นอน และคุณแก้วเธอก็คิดอะไรไปอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากคุณปราง มันต้องเป็นวิญญาณคุณปรางที่มาปรากฏตัวให้คุณแก้วเห็น คุณปรางเธอต้องกำลังพยายามแสดงอะไรสักอย่างให้คุณแก้วรู้ แต่คุณแก้วเองเนี่ยแหละครับ ตัวเธอเองไม่รู้เลยว่าคุณปรางกำลังจะสื่ออะไร เพราะว่าใจหนึ่งเธอก็กลัวสุดขีด ใจหนึ่งก็อยากจะช่วยเพื่อน เพราะว่าเธอรู้ว่าเพื่อนเธอจากไปด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งไอ้เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ มันเป็นเพียงแค่เรื่องแรกที่คุณแก้วเจอ หลังจากนั้นพอเช้าวันรุ่งขึ้น คุณแก้วเธอก็ต้องกัดฟัน ทำเหมือนว่าเรื่องเมื่อคืนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เดินทางไปเรียนตามปกติ ในตอนเช้าตอนที่ไปเรียนที่มหาลัยครับคุณผู้ฟัง เพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็อยู่หอพักเดียวกัน อยู่ใกล้ๆห้องกันนะครับ พอเพื่อนเขาเจอหน้าคุณแก้ว เพื่อนเขาก็ถามว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณแก้วทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า เพราะว่าเธอได้ยินเสียงคุณแก้วร้องไห้ตอนฝนตก แล้วก็ได้ยินยาวเป็นชั่วโมงเลย เสียงมันดังมาจากทางห้องคุณแก้วเนี่ยแหละ พอคุณแก้วได้ยินสิ่งที่เพื่อนทักแบบนั้นตัวเธอก็อึ้งไปเลย เสียงที่เพื่อนได้ยินมันไม่ใช่เสียงเธอนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเธอไม่ได้ร้องไห้ และเธอก็ไม่มีแฟนด้วย คุณแก้วในตอนนั้นเธอก็เลยได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วก็ตอบเพื่อนไปปัดๆ บอกไม่มีอะไรหรอก น่าจะหูฝาดหรือเปล่า ก่อนที่คุณแก้วเธอจะเดินหนีไป ในหัวเธอก็คิดแล้วครับ ว่าถ้าขนาดนี้เนี่ย ไม่น่าจะคืนสองคืน เดี๋ยวพี่ปรางเธอก็กลับมาอีกแน่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ในตอนนั้นด้วยความที่คุณแก้วเธอเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะคุณผู้ฟัง เธอก็ไม่ได้มีที่พึ่งอะไรเยอะแยะหรอก คิดถึงหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้ที่ตัวเองศรัทธา แต่เธอเองก็เป็นผู้หญิง เธอก็ไม่ได้มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรมากมายหรอกนะครับ มีพระเครื่ององค์เล็กๆที่คอ แต่ว่าตัวเธอก็ไม่ได้มั่นใจด้วยว่าพระท่านจะช่วยเธอหรือเปล่า คุณแก้วเธอบอกผมแบบนี้ ว่าในวันนั้นเนี่ยก่อนกลับบ้านนะ ก่อนกลับหอพัก เธอก็ไปไล่ตะเวนยืมพระเพื่อนมา เพื่อนในห้องนี่แหละครับ คนไหนใส่พระเธอยืมหมดเลย เธอบอกว่าเธอกลัว และเพื่อนทุกคนก็ให้เธอยืมด้วยนะ เพราะว่าทุกคนต่างรู้ดีว่ารูมเมทของคุณแก้วเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตในห้อง และทีนี้มันตลกตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง ในห้องเรียนห้องนึงเนี่ยมันก็มีเพื่อนหลายคนเนาะ มีผู้ชายหลายคนผู้หญิงหลายคน แต่ละคนก็ห้อยพระกันคนละแบบ ในเย็นวันนั้นครับ เธอก็ยืมมาแทบจะทุกคนเลย ได้พระกลับห้องมาเป็นสิบองค์ แล้วเธอก็ไม่รู้ด้วยองค์ไหนของใคร เธอก็เลยต้องเอาโพสต์อิทมานั่งแปะเอาไว้ว่าองค์นี้ยืมเพื่อนคนนี้มา แล้วก็มาพกใส่กระเป๋ารวมๆกันเอาไว้หมดเลย เนี่ยแหละครับ มันคือทางออกของคุณแก้วในคืนนี้ แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าไม่คืนก็สองคืนใช่ไหม คุณปรางเธอต้องมาปรากฏตัวให้คุณแก้วเห็นแน่นอน ผมพรปากผมนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณแก้วเธอบอกว่าหลังจากนั้นแค่คืนเดียวมันก็คือติดๆกันกับคืนที่แล้วเนี่ยแหละ คุณปรางเธอก็มาปรากฏตัวให้คุณแก้วเห็นอีก ในกลางดึกของคืนวันนั้นครับ หลังจากที่คุณแก้วเธอสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็เอาพระเครื่องทั้งหมดที่ยืมเพื่อนมา มาใส่กระเป๋าสะพาย แล้วก็วางบูชาไว้ข้างหัวนอน ในคืนวันนั้นเป็นคืนที่คุณแก้วเธอเปิดไฟนอนนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเธอกลัว และมันก็เหมือนกับว่าพระที่ยืมเพื่อนมาทั้งห้อง พระทั้งหมดก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยในคืนนี้ เพราะว่ากลางดึกของคืนนั้น คุณแก้วเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าเธอได้ยินเสียงคนร้องไห้ มันเป็นเสียงร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นดังแทรกเข้ามาในหู จนคุณแก้วเธอสติรวมตัว แล้วก็ลืมตาตื่นขึ้นมา และทันทีที่เธอลืมตาตื่นขึ้นมา ไอเสียงร้องไห้ที่เธอได้ยิน มันก็ทำให้เธอตกใจ จนเธอพยายามลุกขึ้นจากเตียง แต่ทันทีที่เธอขยับร่างกาย ร่างกายมันก็ไม่ขยับตาม คุณแก้วเธอมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอถูกผีอำ ในตอนนั้นเธอเหงื่อแตกแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ ร่างกายมันเกร็งแล้วก็ชาไปหมด ซึ่งถึงจะเป็นแบบนั้นครับ คุณแก้วเธอก็พยายามสะบัดตัว สะบัดหัวอย่างแรง สะบัดครั้งแล้วครั้งเล่า จนร่างกายตั้งแต่ต้นคอขึ้นไปถึงหัว เธอสามารถขยับได้ แต่ถึงอย่างนั้นร่างกายตั้งแต่หน้าอกลงมามันก็ยังชาแล้วก็ยังแข็งอยู่ดี มันเหมือนกับว่าร่างกายถูกตราตรึงอยู่บนเตียง แล้วก็ขยับไม่ได้ เหมือนกับถูกรัดด้วยเชือกแน่นๆ และทันทีที่คุณแก้วเธอผงกหัวขึ้นมา เธอก็เห็นร่างของคนคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง แน่นอนครับ ร่างนั้นมันคือร่างของคุณปลาง คุณแก้วเห็นคุณปลางเธอนั่งก้มหน้า แล้วก็เอามือทั้งสองข้างจิกหน้าต่างเอาไว้ เหมือนกับว่าเธอพยายามรั้งตัวเองเอาไว้ เพราะว่าเธอเอามือทั้งสองข้าง เอานิ้วทั้งสิบนิ้ว จิกเข้าไปที่ผนังกำแพง คุณแก้วเห็นคุณปลางเธอร้องไห้ เหมือนกับว่าคุณปลางเธอกำลังพยายามต้านกับอะไรสักอย่าง พอสายตาคุณแก้วเธอเห็นแบบนั้น หูเธอก็ได้ยิน คุณแก้วเธอได้ยินเหมือนกับว่าคุณปลางพยายามจะพูด แต่ว่าคำพูดของคุณปลางมันฟังไม่รู้เรื่อง มันพูดไม่เป็นประโยค พูดได้เป็นคำๆเหมือนกับคนไม่มีลิ้น คุณแก้วเธอได้ยินว่าคุณปรางพูดคำว่าหนังสือกับคำว่าบุญ คำว่าหนังสือ คำว่าบุญ คำว่าหนังสือ คำว่าบุญสลับไปสลับมาแค่นั้น มันเหมือนกับว่าคุณปรางเธอกำลังจะบอกอะไรคุณแก้วสักอย่าง แต่ว่าเธอพูดได้เพียงเท่านั้นจริงๆ และไม่นานหลังจากนั้น มือทั้งสองข้าง นิ้วทั้งสิบนิ้วที่เธอพยายามรั้งตัวเองเอาไว้ที่ผนัง มันก็หลุดออก เหมือนกับว่าร่างของคุณปางที่เธอกำลังพยายามต้านกับอะไรสักอย่าง เหมือนโดนลมพัด แล้วก็ฉุดกระชากเธอลงหน้าต่างไป ร่างกายของคุณปางพุ่งลงหน้าต่างไปต่อหน้าต่อตาคุณแก้วอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ที่เธอเห็น มันเหมือนกับว่าคุณปรางเธอไม่เต็มใจ เธอพยายามฝืน แต่ว่ามันฝืนไม่ได้ มันเหมือนมีแรงกระชากแรงๆดึงตัวเธอลงไป และไม่นานหลังจากที่คุณแก้วเห็นภาพนั้น พอมีเสียงของหนักๆดังลั่นที่ชั้นล่างของหอพัก ร่างกายของคุณปรางก็กลับมาปรากฏที่เดิมอีก กลับมาปรากฏที่มุมเดิม และไม่นานนัก เธอก็โดนลากลงไปอีก เหมือนโดนกระชากลงหน้าต่างไปอีก ภาพที่คุณแก้วเห็นมันเป็นแบบนั้นอยู่หลายครั้ง สองครั้งก็แล้ว สามครั้งก็แล้ว สี่ครั้งก็แล้ว วนไปวนมาอยู่แบบนั้น และทุกครั้งที่คุณปรางกลับมาปรากฏที่มุมห้อง เธอก็จะพูดคำเดิมๆ คำว่าหนังสือกับบุญ และจนท้ายที่สุด ไฟกลางห้องที่คุณแก้วเธอเปิดเอาไว้มันก็ดับลง และทันทีที่ไฟดับ ภาพทุกอย่างตรงหน้ามันก็มืดสนิท คุณแก้วเธอมารู้สึกตัวอีกครั้งก็คือในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ แสงจากพระอาทิตย์ส่องเข้ามาในห้อง คุณแก้วเธอสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งคิด ว่าเมื่อวานตัวเองฝันหรือเปล่า หรือว่าเมื่อวานเธอเห็นจริงๆ และเธอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ และเธอก็จำได้ว่าเมื่อคืนวิญญาณของคุณปรางเธอพูดอยู่สองคำ นั่นก็คือคำว่าหนังสือและก็บุญ คุณแก้วเธอก็เลยไม่รอช้า รีบรื้อตู้เสื้อผ้าเก่าของคุณปรางทันที ตัวเธอพยายามหาคำตอบในสิ่งที่วิญญาณของคุณปรางบอกเอาไว้ ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าเก่าของคุณปราง และคุณแก้วเธอก็เจอจริงๆ คุณแก้วเธอบอกครับว่าในตอนที่เธอรื้อตู้เสื้อผ้าของคุณปราง ในนั้นเนี่ยมันก็มีกองหนังสือเก่ามากมายที่คุณปรางเธออ่าน และคุณแก้วก็เห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มันผิดสังเกต คือหนังสือมันปูดออกเหมือนกับว่าในหนังสือเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างคั่นเอาไว้ และทันทีที่คุณแก้วเธอเปิดหนังสือเล่มนั้นออก คุณแก้วเธอก็เห็นว่าในนั้นมีที่ตรวจครรภ์ และที่ตรวจครรภ์มันก็ฟ้องบอกว่าคุณปรางเธอท้อง วินาทีที่คุณแก้วเห็นที่ตรวจครรภ์ในหนังสือของคุณปลาง ตัวเธอก็รู้ได้ในทันทีว่าสิ่งที่คุณปลางอยากจะสื่อและก็ขอความช่วยเหลือคุณแก้วก็คือ ลูกของเธอแล้วก็บุญ คุณแก้วเธอเอาเรื่องราวทั้งหมดมาประติดประต่อกัน แล้วเธอก็สรุปเอาเองว่าคุณปลางน่าจะอยากได้บุญ เธอคงอยากจะให้คุณแก้วทำบุญให้เธอแล้วก็ลูกของเธอแน่ๆ ซึ่งพอคุณแก้วเธอสรุปได้แบบนั้น ตัวเธอก็ไม่ได้ขัดศรัทธาคุณปลางเลย ในเย็นวันนั้นหลังจากที่เธอทำเรื่องย้ายออกจากหอพัก ในเช้าวันถัดมาคุณแก้วเธอก็ไปทำบุญให้คุณปลางและก็ลูก จนกระทั่งหลังจากนั้นสามคืน หลังจากที่คุณแก้วได้ห้องใหม่ ห้องใหม่แต่อยู่ในหอพักเดิมนะครับคุณผู้ฟัง มันมีห้องว่าง เป็นห้องที่เก่ากว่า และนักศึกษาเจ้าของห้องก็เพิ่งจะย้ายออกไปอยู่หอนอก คุณแก้วเห็นช่องว่างตรงนั้นครับ ก็เลยขอย้ายในวันนั้นทันที ซึ่งในคืนแรกที่คุณแก้วนอนที่ห้องห้องนั้น คุณแก้วเธอก็ฝันว่าคุณปลางเธออุ้มลูกมาหา แล้วก็ขอบคุณคุณแก้ว และการฝันของคุณแก้วในคืนนั้นนั่นแหละครับ มันก็คือการเจอกันครั้งสุดท้ายระหว่างคุณแก้วกับคุณปลาง โดยที่หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งคุณแก้วเธอเรียนจบ คุณแก้วเธอก็ไม่เคยเจอ แล้วก็ไม่เคยฝันถึงคุณปลางอีกเลย ตอนที่ผมอ่านเรื่องราวตอนแรกครับ ผมก็คิดว่า เออ ใช่แล้วล่ะ ทั้งชื่อเรื่อง แล้วก็เนื้อเรื่องในช่วงแรก คือเนื้อเรื่องมันมีกลิ่นตุๆตั้งแต่แรกแล้วครับ ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ตอนผมอ่านอะนะ ว่าคุณปลางเนี่ยแหละต้องตุยแน่ๆ แล้วก็ตุยจริง แต่การตุยของเธอเนี่ยมันน่าสงสารนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเท่าที่ผมรู้นะครับ การเสียชีวิตโดยการปลิดชีพตัวเองแบบนี้ ไปสู่สุคติค่อนข้างยากครับคุณผู้ฟัง เหมือนกับว่าเขาเสียก่อนหมดอายุขัยของเขา เขาก็เลยต้องวนเวียนอยู่ในที่แห่งนั้น แต่ท้ายที่สุดนี่ยิ่งพีคใหญ่เลย เพราะว่าคุณปลางเธอท้อง น่าสงสารทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แต่ว่าในฝันครั้งสุดท้ายของคุณแก้วเนี่ย ผมคิดว่าคุณปลางกับลูกเธอก็น่าจะไปดีแล้วล่ะ หรือถ้าไม่ไปดีจริงๆ ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเก่าตามอัตภาพของเธอนั่นแหละ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณแก้ว ตัวคุณเองคิดว่าคุณปลางเธอยังอยู่ที่ห้องพักห้องนั้นหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ